Body yaddy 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 yaddy.
สวัสดีค่ะ วาย จี ยืนยันว่าจะมีโซโล่ทั้งโรเซ่และลิซ่า BLACKPINK เผยแผนถ่ายทำ MV กลางเดือนมกราคมนี้
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่ายใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาย จี Entertainment ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวผลงานเพลงของโรเซ่ว่า ผลงานของเธอนั้นได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และจะปล่อยออกมาให้ชมกันในเดือนกันยายนหลังปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก The Album แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้ The Album เลื่อนมาปล่อยในวันที่ สอง ตุลาคม และโซโล่ของโรเซ่ได้ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ขณะที่โซโล่ของลิซ่ากำลังเตรียมการใกล้จะเสร็จแล้ว ล่าสุดในวันที่ สามสิบ ธันวาคมก็มีการเคลื่อนไหวเข้ามาอีกว่าสาวๆ BLACKPINK ได้รับการตอบรับมากมายทั้งในเกาหลีและต่างประเทศทั่วโลก ดูเหมือนแฟนๆหลายคนอยากจะรู้เกี่ยวกับแผนการโซโล่ของสมาชิกแต่ละคน ซึ่งในวันนี้สื่อเกาหลีก็รายงานกันรัวๆ ต้นสังกัด วาย จี Entertainment ได้อัปเดตเพิ่มเติมมาแล้ว ยืนยันว่าจะมีโซโล่ทั้งโรเซ่และลิซ่า BLACKPINK โดยมีแผนเตรียมการถ่ายทำ MV ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้และในส่วนโซโล่เดี่ยวของจีซู วาย จี กล่าวเพิ่มเติมว่า ในขณะนี้จีซูกำลังยุ่งกับการถ่ายทำละครเรื่อง Snowdrop โซโล่ของโรเซ่และลิซ่าจะถูกปล่อยออกมาก่อน และของจีซูจะปล่อยออกมาทีหลังตามลำดับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด เจนนี่เป็นคนแรกที่ปล่อยเพลงโซโล่ พิสูจน์ให้เห็นถึงอิทธิพลระดับโลก โดยไม่เพียงแต่กวาดอันดับหนึ่งในประเทศ แต่การออกอากาศเพลงในวันนั้นยังครองอันดับหนึ่งใน iTunes ใน สี่สิบ ประเทศอันดับหนึ่งใน iTunes Worldwide Song Chart เป็นครั้งแรกในฐานะนักร้องเดี่ยวหญิงชาวเกาหลี และ สิบ อันดับแรกของ iTunes ในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความเคลื่อนไหวแผนโซโล่ของสาวๆ BLACKPINK จากสื่อเกาหลีที่อัปเดตกันรัวๆ งานนี้ทำเอาเหล่า BLINK ตื่นเต้นกันใหญ่ คาดว่าโซโล่รอบนี้ออกมาคงต้องปังทะลุโลกอย่างแน่นอน ก็มาคอยติดตามสนับสนุนและให้กำลังใจสาวๆกันเยอะๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
And if her head too big, I could make that pop. I'm not the one to play with.
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่ายใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย